สี่ข้อสี่อย่างที่ห้ามทำเด็ดขาดสายลายมือกระบาด ท่านจะไม่มีข้าวกิน ท่านจะตกต่ำเบี้ยดิน ท่านจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ท่านจะไม่ถูกหวยนะครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายต่อเรามากนะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาก็ลองไม่มีดูสิ นะครับผมโอ้โหลำบากโคตรลองไม่มีดูสินะครับผมในเมื่อเส้นวิ่งมามันจบนะครับผมสี่ข้อสี่อย่างนี้ท่านต้องรู้ นะไม่รู้ไม่ได้นะสายลายมือกระบาด นะครับผมแล้วในโชคชะตาบุญกุศลวาสนามันตกตำแหน่งตัวท่านก็จริง คำศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่ยจะเกิดจากวาจาของท่านเกิดขึ้นก็จริงครับเซนส์สัมผัสพิเศษ sixth sense ของท่านเกิดขึ้นก็จริง แต่ถ้าท่านผิดสี่ข้อนี้ทุกอย่างมันลายหายไปสิ้นพังพินาศนะครับผมบางคนบอกว่าอาจารย์ผมอะ เป็นสายลายมือกาบาทนะ แต่ไม่เห็นเฮงเลยไม่เห็นปังท่านลองดูครับว่าท่านผิดอยู่ในสี่ข้อนี้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่งนะมาดูครับสายจอมขมังเวทเขาจะกลัวกันมาก ครับข้อที่หนึ่งนะแต่ท่านเป็นสายลายมือกระบาดก็ไม่ได้ต่างกันนะครับผมเขาเรียกว่ามีของเก่าตามติด ครับผมข้อที่หนึ่งนะครับด่าพ่อด่าแม่ นะครับผมขอขมาแล้วหรือยังครับแต่บางคนบอกผมไม่ได้ด่าอาจารย์ แต่ผมไปด่าแม่คนอื่น ก็มันด่ามันเพราะว่ามันมาทำกับผมผมก็เลยด่าแม่มันครับผมทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าตัวท่านเปรียบเสมือนอะไรครับมีครูบาอาจารย์มีเทพเทวดาตามติดนะครับ สายลายมือกระบาดเส้นกระบาด X สาม X ตาประทับหมอซันแบมือให้หมอซันปุ๊บหมอซันบอกว่านี่ มีเทพเทวดาตามติด ครับผมดวงชะตาคุณเป็นคนมีองค์ นะครับมีลักษณะสามเหลี่ยมเกิดขึ้นตรงเนินนี้ นะครับเพราะฉะนั้นหมอซันตีความอย่างนี้ครับผมทันทีทันใดเกิดขึ้น นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาครับด่าพ่อก็ด่าแม่คนอื่นเทวดาไม่อยู่ด้วยครับ เทวดาเขาไม่เอาด้วยครับเรื่องพวกนี้เพราะอะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีครูบาอาจารย์ บิดาคุณังมารดาคุณังอาจาริยะคุณัง สูงส่งไหมสูงส่ง ก็บอกว่าพ่อแม่ผมเล่นงานผมตลอดนะให้ทำยังไงอาจารย์เทพนาจาเฉือนเลือดเฉือนเนื้อคืนให้นะ เทพสามตานั่งร้องนั่งเงียบโดนทำร้ายนะโดนพ่อแม่ทำร้ายนะ ก็บอกแล้วไงแต่ละคน มีพ่อแม่เกิดมามีบุญเท่ากันไหมล่ะ ใครก็อยากมีพ่อแม่ที่ประเสริฐโอ้ยกอดมาลูกจ๋า แม่รักลูกสุดชีวิตครับผม มาปุ๊บก็ตีลูก <laughs> ด่าลูกสาปแช่งลูกครับผมมันมีนะผมมันมีแต่เราเป็นลูก ครับเราเป็นสายลายมือกาบาท X ตรงกลางหัวใจ เราไม่มีสิทธิ์เลือกครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าเขากลับ เขาอยู่บนหัวเรา ครับเราออกมาจากตัวเขา เราไม่มีสิทธิ์ต่อให้เขาเกลียดเราแค่ไหน เล่นงานเราหนักแค่ไหนด่าเราแค่ไหนสาปแช่งให้มันจมสู่ธรณีตอนเด็กอยากจะเอาขี้เถ้ายัดปากมันให้ตายเลย ครับผมไม่มีสิทธิ์ครับท่านจะโกรธเกลียดแค่ไหนท่านก็นิ่ง มีอยู่อย่างเดียวครับหนีไปให้ไกลแค่นั้นเองหนีแล้วก็คอยแอบดูคอยช่วยเหลือ ก็ยังทิ้งไม่ได้อยู่ดี ครับนี่คือลูกกตัญญู ครับผมแต่สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นมันมีของดีอยู่บกอยู่กับตัวไง สายลายมือกบาทท่านมีของดีอยู่กับตัวนะครับ มีเทพเทวดามีของเก่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านด่าเปรียบเสมือนอะไรครับผิดครูไงครับ ผิดครูเทวดาไม่อยู่ด้วยนะครับท่านอย่าฝันว่าท่านจะมีถูกรางวัลที่หนึ่ง ตัดทิ้งไปเลยอย่าฝันเลยจะเอาแค่เลขท้ายสองตัวยังเฉียดเลยคนอย่างเองไม่มีทางเจริญ สองสอง ออกสองหนึ่ง สองศูนย์ออกสอง หนึ่งเก้า เจ็บไหมล่ะ ให้มันเจ็บดิ้นทุรนทุราย ต่อให้เองมีบุญกุศลวาสนาแค่ไหน ข้าพเจ้าก็ไม่ให้เองมีโชคมีลาภนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ดวงโดนปิด ครับที่หมอซันชอบพูดเองโดนดวงดวงเองโดนปิด เปิดไม่ได้นะผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเองไปผิดมา ครับครับถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เขาจะรีบไปแก้ขอก็มากันใหญ่เลยเรียกผิดครู ครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกระบาดข้อที่หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องเราเล่นอย่าด่าพ่อแม่ โกรธแค่ไหนเดินหนี ครับพ่อแม่อัด ทุบตีต่อย เจ็บ สู้ได้ไหม ไม่ได้ เพนครับ ยอมอย่างเดียวยกมือไหว้ลูกขอขมาด้วยนะแม่ ที่ลูกเป็นคนดีไม่พอดีพอแล้วแต่ยังดีไม่พอ เพราะฉะนั้นท่านก็เพนครับครับผมแล้วพ่อแม่คนอื่นด่าได้ไหม ไม่ได้ ครับผมแล้วไม่ด่าไม่ได้ก็ไม่ใช่พ่อแม่เรา เทวดาเขาไม่ยอมครับ บิดาคุณังมารดาคุณังอาจาริยาคุณังอยู่บนหัวไปด่าครูบาอาจารย์ได้ไหม ด่าครูบาอาจารย์คนอื่นได้ไหมไม่ได้มาด่าครูหมอซันก็ไม่ได้ พังพินาศหมดเลยนะชีวิตพังพินาศนะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเราเล่นจะทำให้ท่านไม่ถูกหวย ชีวิตตกต่ำนะครับบางคนถึงขั้นกับเขาเรียกว่าวิปลาสไปเดินข้างถนน นะครับผมแต่งตัวบ้าเลอะเลือนแล้วเดินคุยคนเดียวบ้าง ครับถ้าเจอหมอดูหมอดูก็บอกไอ้นี่ผิดครู ครับผมถ้าเจอหมอดูนะครับผมถ้าเจอเจอ สายสายจอมขมังเวทเขาจะบอกอันนี้ผิดครู ไปเจอผีเข้าไปเจอไปทำผิดมาครับผมถ้าเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะคุ้มครองเฉพาะคนดีขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญสามสิบสองไปไหนหมด ก็เองทิ้งเองอ่ะเองทำร้ายตัวเองอ่ะเองก็เลยวิปลาสท่านจะเคยเจอเคยได้ยินหรือไม่ครับ คนที่วิปลาส ครับจากเป็นคนดีๆนะครับอยู่ในศีลธรรมปฏิบัติมาอย่างดีเลยมีของเก่ามีครบทุกถ้วนครบถ้วนบริบูรณ์เลย ครับผมทำบุญถวายสังฆทานเขาเรียกว่าเป็นเปรตแต่มีวิมานอยู่เป็นเปรตแต่มีสถานที่จุติ มีสถานที่สถิตเอาแต่เปรตส่วนมากจะเล่ร่อนใช่ไหมครับแต่เปรตมีสถานที่สถิต เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งโคตรอันตรายอย่าเด็ดขาด ครับผมไม่ต้องคิดเลยคำว่าถูกหวย ครับผมกินเรียบกินเรียบเอาง่ายๆหมอซันพูดอย่างนี้ครับมาดูข้อที่สอง นะครับผมข้อที่สองก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยกันมาก เอาข้อนี้อันตรายเช่นเดียวกัน ไม่ได้ต่างอะไรกับข้อหนึ่งแต่ว่าเป็นการแช่งส่งเดช ครับผมเพราะว่าการแช่งส่งเดชแน่นอนครับมันโกรธ ครับโอ้มันเบียดเบียนเรามันกลั่นแกล้งเรา ครับผมมันทำให้เรารู้สึกตกต่ำเบี้ยดินการแช่งส่งเดชมันเกิดขึ้นกับการโกรธเกลียด แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะผมครูบาอาจารย์ก็ไม่ให้ทำบอกจิตเองจะไปนรกภูมิ ครับผมถ้าท่านเป็นสายลายมือกระบาดถ้าท่านแช่งส่งเดชจิตมันจะต้องดึงเข้ามาก่อนใช่ไหมครับเวลาท่านจะแช่งใครเนี่ย นะหมอท่านไม่ได้สอนวิธีแช่งนะแต่ว่าเวลาท่านจะแช่งใครอ่ะ ท่านต้องดึงจิตซาตานเข้ามาสู่ในตัวก่อน ใช่หรือไม่ครับเพราะจิตมันจะเกิดความชั่ว จิตจะเกิดความสิ่งไม่ดีจิตจะเกิดเรื่องราวร้ายๆนะผมมันจะรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึก ย่ำแย่นะครับรู้สึก นะครับรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินย่ำแย่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมจะส่งสื่อกระแสจิตไปถึงกับบุคคลท่านนั้นแล้วจะเกิดโทษ นะครับผมเกิดโทษแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นไงครับถามว่าคนนี้โดนแช่งแล้วเป็นไงพังนะชีวิตเขาพังแต่ว่าเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยว แต่ว่าสิ่งที่คุณแช่งไปอ่ะ มันเข้าตัวคุณแล้วครับ นะครับถูกต้องไหมท่านลองคิดตามหมอซันนะมันมีหลักเกณฑ์อยู่ ง่ายๆที่หลอกกันไม่ได้ หลักเกณฑ์ก็คือเวลาท่านจะแช่งใครท่านต้องดึงซาตานเข้าตัวก่อน ต้องดึงความเกลียดก่อนท่านเคยเห็นหรือไม่ผีได้เกิดความอาฆาตมาก มันฆ่าฉันมันเล่นงานฉันมันทำให้ฉันเผาไฟฉันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหวมันทำฉันเจ็บปวดแค้นไหม แค้นมากเป็นยังไงครับแรงอาฆาตเกิดไม่ขึ้นไหมครับแรงอาฆาตเกิดขึ้น นะผมแรงเหล่านี้จะนำพาสู่ไฟนรกดึงเข้ามาสู่ตัว ก็เรียกว่าของเข้าตัวก็เรียกอย่างนั้นก็ได้นะมันเข้ามาก่อนพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้ท่านไม่ถูกหวยไม่รวยหุ้นชีวิตตกต่ำท่านจะเป็นผีไหมล่ะ ท่านอยากเป็นผีเหรอท่านถึงไปแช่งเขา หรือว่าท่านจะเป็นพระ พระไม่แช่งครับมีแต่ความสว่างนะบริสุทธิ์นะ โยมนะผมไม่เป็นไร อุเบกขา มุทิตา ครับผมเมตตากรุณา ครับผมอิติปิโสภควาเมตตาสัมปันโนโอ้โหมีแต่ความสุข ถ้าท่านแช่งปุ๊บ ครับผมสิ่งเหล่านี้ต้องดึงเข้าตัวก่อนนะ ไม่งั้นไม่เกิดผลนะแช่งส่งเดชยังเกิดเลยเพราะว่าจิตมันเกิดนะครับผม ก็บอกแล้วไงจิตมันเกิดซาตานขึ้นมาครับผมท่านก็เป็นสัมภเวสีที่มีฤทธิ์มีเดชผีผีต้องให้หมอผีไปปราบให้พระไปปราบอย่างนั้น ครับผมอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับอย่างนั้นหรอ ครับผมมาดูข้อที่สาม นะผมกินของต่อจากคนอื่น นะผมสิ่งที่การที่ใครกินของต่อจากคนอื่นเนี่ยเขาเรียกของเดนนะ นะผมแต่ถ้าเป็นลูกหลานที่ท่านสนิทด้วยจะเรียกว่าของต่อจากคนอื่นมันก็ไม่เชิงนะ เราถ้าแบ่งลูกชิ้นให้อ่ะอ่าหนึ่งชิ้น อันนั้นไม่ไม่ใช่ของเดนนะอันนั้นแบ่งให้แต่ถ้าเคี้ยวแล้วคายลงมาแล้วไปกินต่อ ครับอย่างนั้นเขาเรียกขอทานเขากินกันนะ สายเลยมือกระบาลเราไม่ทำนะมันจะทำให้ดวงท่านตกต่ำ รู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัด รู้สึกตกต่ำย่ำแย่ นะครับสิ่งเหล่านี้ของเดนเราไม่กินนะครับผมครับพระสงฆ์องค์เจ้าต้องทานก่อนนะครับผมแต่ว่าท่านอนุญาตแล้วนะครับผมให้ญาติโยมรับประทานได้อันนี้ไม่อันนี้อันนี้เป็นของบุญกุศลวาสนา นะครับผมต้องแยกให้ดีนะ นะครับผมแต่ถ้าเป็นของเดนอย่างเช่น หมอผีกินอยู่ โยนให้หมาไม่กิน <laughs> คนก็เอาไปกินต่ออันนั้น ซวยนะครับ ดวงจะตกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัดย่ำแย่นะครับผมสิ่งต่างๆที่ทานต่อหรือว่าเป็นคนในลักษณะที่มีของมีผีเข้า มีอย่างนั้นมีอย่างนู้นนะครับกินทานไปทานต่ออย่างเช่นมียายแก่ ครับกิน นะครับกินอยู่แล้วก็สำลอกออกมา ถุยออกมาแล้วคนไม่รู้มันหิวอ่ะ ไปกินต่อแล้วบางคนก็ชอบกินของต่อต่อจากพ่อแม่ ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะไม่กินสายและมือบาดอดตายดีกว่ากินของพวกนี้ ไม่มีข้าวกินดีกว่าเอาให้มันผอมตายไปเลย ครับผมแต่ว่าเรามีมือมีเท้ามีลูกตามีสมอง ไปหาทำมาหากินได้ ครับผมแต่สิ่งเหล่านี้เราจะไม่ทำนะมันจะทำให้เราดวงตกโอ้โหเราไปหา หาครูบาอาจารย์หาเพื่อจะ โอ้โหเสียเงินเท่าไหร่เราก็เพื่อจะมีทำพิธีเข้าพิธีนู่นร่วมบุญนู่นร่วมบุญนี่ครับผมแต่ว่าท่านมาเจออย่างนี้ทำให้ดวงตกจะทำไปเพื่อเราจะไม่ทำเด็ดขาดมันจะไม่มีข้าวจะกินตกต่ำย่ำแย่ผีจะเข้า ครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสื่อ ส่งต่อมานะครับผมมาดูข้อที่สี่ นะครับผมข้อที่สี่เกิดขึ้นกันเยอะ นะครับผมสายในมือกระบาลหมอซันก็หาข้อมาเตือนท่านนะว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มิอันควรที่จะทำ ข้อที่สี่บอกได้เลย บางคนไม่รู้นะผมเป็นคนชอบอย่างเช่นบางคนสูบบุหรี่ ชอบขากน้ำลายชอบถุยน้ำลาย นะครับชอบถุยน้ำลายชอบขากน้ำลายนะผมแต่ว่ามันเป็นข้อห้ามถุยลงพื้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ครับผมแต่บางคนไม่ให้เลยนะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเป็นใคร นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ ห้ามถุยน้ำลายลงไปในชักโครก นะครับท่านเชื่อหรือไม่ล่ะ นะผมสิ่งข้อนี้เป็นข้อห้ามอย่างแรง นะผมเพราะว่าการถุยน้ำลายนะผมแน่นอน น้ำลายของเรานะผมถ้าเราพูดคิดดีทำดีเราสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดผล นะผมน้ำลายยังไงก็เป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้วนะผมแต่ว่าถ้าท่านพูดคิดดีทำดี นะผมและนะผมมีคาถาเวทมนต์ ท่านพูดให้ตายท่านถุยน้ำลายใส่ชักโครกสวดไม่เกิดผล นะหมอซันไม่ทำนะบอกไว้ก่อนนะ ถุยลงตรงพื้นห้องน้ำได้ไหมได้ ก็มันไม่ใช่ชักโครกแต่ถ้าถุยลงชักโครกปุ๊บมันเป็นสื่อที่บอกว่า สิ่งเหล่านี้จะเสื่อมหมด ครับผมถุยน้ำลายลงชักโครกครับผมพระท่านไม่ทำกันนะครับผมถุยน้ำลายลงชักโครก ครับผมนะครับจอมขมังเวทเขาไม่ทำกันนะ ครับสายลายมือกระบาดก็เปรียบเสมือนจอมขมังเวทนะมีของเก่า แล้วถุยน้ำลายลงไปในชักโครกเสื่อมหมดนะสวดให้ตายก็ไม่เกิดผลบอกทำไมอาจารย์ผมสวดคาถาเวทมนต์เนี่ย สวดแล้วไม่เห็นเกิดผลเลยอาจารย์เขาสวดกันนะผมสวดแล้วมันไม่ได้เกิดผลเพราะว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นกับตัวคุณ นะครับผมไม่งั้นแต่ละคนจะเหมือนกันเนาะ นะครับผมนะครับแต่ละคนจะเหมือนกันบางคนบอกว่าอาจารย์เมื่อไหร่ผมจะเห็นผีสักที อ่ามันพูดลำบาก นะถ้าเราพูดว่าให้หมอซันพูดว่าแต่ละคนมันเห็นไม่เหมือนกันมันจะเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้ จะพูดอย่างนี้มันเขาก็บอกอะไรอะ อะไรอะเลอะเทอะแล้วมันมันต้องเห็นทุกคนอาจารย์ของจริงมันต้องเห็นทุกคน มันต้องมีตัวตนอีกของพวกนี้ไม่มีตัวตน มันคืออากาศธาตุ มันแล้วแต่คนที่จะเห็นมันมีแล้วแต่คนที่จะสื่อสัมผัส ครับผมเพราะว่าโลกนี้ นะครับผมสายลายมือกระบาลเราเชื่อเรื่องมิติลึกลับ เราแยกอีกหนึ่งมิติคือมิติของเปรต มิติของอสุรกาย ครับผมสิ่งเหล่านี้ในตำราทุกครูบาอาจารย์หมอดูหรือ หมอธรรมหรือทุกที่ทุกอย่างเนี่ยเขาบอกมาหมดแล้วว่ามันมีอีกหนึ่งมิติในโลกมนุษย์ ในตำราที่คำสั่งสอนก็มี ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ ครับผมอีกหนึ่งมิตินะผมไม่ว่าจะเป็นผีเปรต ผีเทวดาผีเทวดาก็มีนะบอกไว้ก่อนนะ แยกออกมาเป็นรูปลักษณ์ต่างๆแม่ซื้อ นะผมแม่ซื้อก็คือผีนะ นะแต่หมอซันไม่กล้าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่เมื่อในตำราบอกไว้อย่างนั้นเราก็เชื่อไปตามนั้นนะตามครูบาอาจารย์นะ นะผมไม่กล้าซื้อไม่ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในลักษณะตัวเป็นเสือหัวเป็นเสือ ตัวเป็นคนเว้ย ครับผมลักษณะแตกต่างกันไปที่คอยดูแลเด็กคอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่เขาเป็นเทวดากึ่ง เทวดากึ่งผี เราก็เหมือนกับที่เขาบอกว่าเปรตอยู่ในวิมานนะครับ แล้วเปรตเทวดา แล้วผมสิ่งเหล่านี้ท่านขากลงไปสู่อีกหนึ่งมิติ มิติที่มันเป็นสื่อของโลกมนุษย์ก็คือชักโครก เราฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆแต่ว่าสำหรับหมอซันตีความเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้อย่าถุยแล้วกันเอาง่ายๆอย่าถุยแล้วกันท่านจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจท่านจะขุยเข้าไปในชักโครกท่านจะสวดไม่สำเร็จท่านจะไม่ถูกหวยท่านจะไม่ประสมเร็จไม่มีเงินไม่มีทอง แต่เขาบอกว่าไอ้นี่รวยเอารวยเอาครับผมทำไมถุยไม่ในชักโครกก็สำเร็จแต่สำหรับสายลายมือกระบาดครับ ครับผู้ที่มีของดีมีบุญกุศลวาสนา มันจะเกิดผลทันที ครับผมถ้าเป็นคนที่มาจากอสุรกายนรกเปรตผี ผีหรือว่า คนที่อยู่ในไม่ไม่มีของเก่าอ่ะเอาง่ายๆไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเขาไม่เกิดผลนะครับหมอซันย้ำไว้ก่อนนะ เขาจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลนะอยู่ในนี้หมดเนี่ยเขาไม่เกิดผลต่อให้เขาด่าพ่อด่าแม่เขาก็รวย นะผมแต่ว่าแต่เราอ่ะเป็นสายลายมือกระบาดมีของเก่าตามติด จะเกิดโทษอย่างรุนแรงสำหรับตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่นะครับ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง อ่ะผมให้หัวใจหมอซันด้วยแล้วผมกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะเป็นกำลังใจให้หมอซันค่าครูกดไลค์หมอซันด้วยนะจ๊ะขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะไปกันหาช่องหมอซันไม่เจอนะจ๊ะ ขอให้ท่านจำชื่นครับสวัสดีครับ